สวัสดีครับ วันนี้ทางช่องบันเทิงคนดังขอเสนอ เก้า สุภัสสรา ยอดไลค์พุ่งหลายแสน ปล่อยภาพเซ็กซี่ใส่ชุดว่ายน้ำสีม่วง แพ็คกระเป๋าไปเที่ยวทะเลอีกแล้วสำหรับนางเอกสาว น่ารักขวัญใจหนุ่มๆ อย่างเก้า สุภัสสรา หลังจากก่อนหน้านี้ก็เพิ่งเช็คอินไปเที่ยวทะเลหัวหินมาแล้วเมื่อไม่กี่วันก่อน ซึ่งทริปนั้นก็ปล่อยภาพน่ารักน่ารักเซ็กซี่เบาๆ ลงโซเชียลด้วย และล่าสุดกับทริปพักผ่อนของเก้าที่คราวนี้ไปเที่ยวทะเลเกาะกูด กับภาพบรรยากาศที่พักสุดชิล และเป็นส่วนตัวมาก งานนี้ก็เลยได้เห็นเก้าเซ็กซี่ใส่ชุดว่ายน้ำ โพสท่าถ่ายรูปสวยๆ ได้สบายไปหลายช็อต แถมยังใจดีโพสต์รูปลงอินสตาแกรมด้วย กับภาพที่เก้าใส่ชุดว่ายน้ำสีม่วงพาสเทล ทำเอาชาวเน็ตบอกว่าไม้เรียวอยู่ไหน ซึ่งงานนี้เก้าบอกว่าได้รับอนุญาตแล้ว ซึ่งก็ไม่ใช่ใครที่ไหน เชา เชาวลิตแฟนหนุ่มคนเดิมนั่นเอง สวยน่ารักเซ็กซี่แบบนี้ยอดไลค์ไม่กี่ชั่วโมง ก็พุ่งไปหลายแสนเลยจ้า ทางทีมงานบันเทิงคนดังก็ขอให้เก้า สุภัสสรา สวยเซ็กซี่แบบนี้ตลอดไปนะครับ สวัสดีครับ